สวัสดีครับ และต้อนรับสู่ชุมทางหลอน การไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนฝูงในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย บางครั้งการกระทำเล็กๆ น้อยๆ โดยไม่ตั้งใจ อาจจะเป็นการเปิดประตูต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ สวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นกับฟ้าและแฟนเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
ครับผม ไปเที่ยวกันที่ไหนมาครับ
ไปเที่ยวแพที่กาญจนบุรีค่ะพี่ ไปกันกลุ่มใหญ่เลยประมาณสิบกว่าคน แล้วในรถก่อนจะถึงที่พักก็ดันไปเล่าเรื่องผีกันในรถอีกค่ะ
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่แพครับ
พอตกดึกประมาณห้าทุ่มทางแพเขาก็ให้งดใช้เสียงแล้วค่ะ พวกเราก็เลยย้ายเข้าไปตั้งวงเล่นไพ่กันในห้องพักห้องหนึ่ง ตอนนั้นฟ้าก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งรู้สึกตัวว่าทำไมแฟนเราหายไปไหน แล้วทันใดนั้น ฟ้าก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูค่ะ เป็นเสียงผู้หญิงพูดว่า ออกไป ออกไปดูผัวมึง ฟ้าตกใจมาก รีบวิ่งออกไปนอกห้อง แล้วก็เห็นภาพที่ช็อกมากค่ะ แฟนของฟ้า ไปยืนปัสสาวะอยู่ตรงหัวมุมแพด้านที่ติดกับภูเขา แต่ที่แปลกคือ เขายืนโยกตัวไปมาเหมือนคนไม่มีสติ ฟ้าเลยรีบวิ่งเข้าไปจับตัวเขาแล้วถามว่าเป็นอะไร เขาหันขวับมาเลยค่ะพี่ แล้วก็สะบัดมือฟ้าออกตวาดเสียงแข็งว่า มึงเป็นใคร อย่ามายุ่งกับกู
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเดินวนรอบแพเลยค่ะ เดินวนไปแล้วก็เอาหัวโขกกับกระจกบานเลื่อนของห้องพัก โขกไปเรื่อยๆเป็นจังหวะ ท่ามกลางความเงียบสงัด ฟ้ากลัวมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง จนเขาเดินไปที่แพเปียกอันสุดท้ายที่อยู่ไกลออกไป แล้วเขาก็นั่งขัดสมาธิ ก้มหน้า แล้วก็เริ่มหมุนตัวเองเป็นวงกลมค่ะ เหมือนลูกข่าง ฟ้าตั้งสติได้ก็รีบไปดึงเชือกแพเปียกให้เข้ามาใกล้ๆ พอใกล้ถึงตัวเขา เขาก็เงยหน้าขึ้นมามองตาขวาง แล้วก็ลุกขึ้นวิ่งค่ะ วิ่งจากแพเปียกอันสุดท้าย ตรงมาที่แพใหญ่ แต่จังหวะที่เขากระโดด เขาพลาดค่ะ ร่างของเขาร่วงลงไปในน้ำตรงช่องว่างระหว่างแพ
เฮ้ย
โชคดีที่เขาคว้าขอบแพไว้ได้ทันค่ะ ฟ้ากรี๊ดลั่นเลยตอนนั้น แล้วก็มีพี่คนวิ่งออกมาช่วยกันดึงเขาขึ้นมา พอขึ้นมาได้ก็รีบไปพาเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ตอนที่กำลังจะพาเขาย้ายไปนอนอีกห้อง เขาหันมายิ้มมุมปากให้ฟ้าค่ะ เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมาก ไม่ใช่แฟนฟ้าแน่นอน คืนนั้นฟ้าไม่ได้นอนเลยค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนคนเล่นน้ำอยู่ข้างนอกตลอดเวลา พอเช้ามาก็รีบปลุกแฟน แล้วก็เห็นรอยเล็บข่วนเต็มตัวเขาไปหมดเลยค่ะ ฟ้าเลยถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เขาจำอะไรไม่ได้เลย เขาบอกว่ารู้แค่ว่ามีเสียงผู้ชายมากระซิบข้างหูตลอดเวลาว่า กระโดดน้ำสิ น้ำน่าเล่น กระโดดลงไปเลย
แล้วได้คำตอบไหมครับว่ามันคืออะไร
พอเราเล่าเรื่องให้เจ้าของแพฟัง เขาแค่พูดว่า อีกแล้วหรอ แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลย มันทำให้ฟ้าคิดว่าต้องเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วแน่ เพื่อนฟ้าเลยไปลองค้นหาข้อมูลดู แล้วก็เจอจริง ๆ ค่ะ มีกระทู้เล่าว่าที่แพแห่งนี้มีอาถรรพ์ จะมีคนตายเป็นตัวตายแทนทุกปี โดยเฉพาะคนที่อายุย่างเข้าเบญจเพส ซึ่งตอนนั้นแฟนของฟ้าอายุ ยี่สิบห้า ปีพอดีค่ะ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ วันเดียวกันที่ฟ้าไป มีอีกกลุ่มหนึ่งก็เจอผีเข้าเหมือนกัน และหลังจากกลับมา แฟนของฟ้าก็ยังมีอาการแปลกๆ เวลาอาบน้ำ เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองยังลอยอยู่บนแพ เรื่องของฟ้าก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณฟ้ามากครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวและเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดี การไปลบหลู่ในสถานที่ที่มีอาถรรพ์อาจจะเป็นการเสนอตัวให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น นี่คือการคลายปมของเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของคุณฟ้าแสดงให้เห็นถึงอาถรรพ์ตัวตายแทนที่ยังคงมีอยู่จริง การที่แฟนของคุณฟ้าไปปัสสาวะในที่ที่ไม่ควร อาจจะเป็นการลบหลู่เจ้าที่หรือวิญญาณสัมภเวสีในบริเวณนั้น และการที่เขาอายุเข้าเบญจเพสพอดี ก็ยิ่งทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เสียงกระซิบที่ชวนให้กระโดดน้ำก็คือความพยายามของวิญญาณร้ายตนนั้น ที่จะเอาเขาไปเป็นตัวตายแทนคนต่อไป สิ่งที่น่าคิดและน่ากลัวที่สุดก็คือ โชคดีที่คุณฟ้ามีสติ และได้ยินเสียงกระซิบเตือนในตอนแรก ถ้าหากว่าคืนนั้นคุณฟ้าไม่ได้ออกมาดู หรือช่วยเหลือแฟนไว้ไม่ทัน เรื่องราวในวันนี้อาจจะไม่ได้จบลงแค่การโดนผีเข้า แต่แฟนของคุณฟ้าก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งสถิติของอาถรรพ์ณแพแห่งนั้นไปแล้ว ก็เป็นได้ จริงไหมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องชุมทางหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองในตอนต่อไปสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ